เดินป่าเนี่ยเขาเรียกว่าเดินป่า
ใช่นี่ ของจริงของจริงนั่งคุยกันของจริงของจริง
ก็เดินป่า
ขอแทรกนิดนึงนะ
ใครจะไปแกล้งไปแกล้งทำไม
แต่เสียงพ่อหัวเราะสนุกมากเลยนะ
อืม
เสียงหัวเราะ นี่เปิดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบกลับไป อ๋อทำข้าวอยู่
เอามาเช้านี้ ไม่ได้มาไลฟ์สดทำไมไลฟ์สายอ่ะ
ตอนไหนครับ
ตอนเช้าอ่ะ
อุ้ยตรงเวลานะ ตีสี่นะ โอ้สงสารในตัวนั้นจังเลยอะทำไมล่ะ โอ้ย
ไม่ต้องไปสงไม่ต้องไปสงสารมันหรอกสงสารตัวเองอะดีแล้ว
โอ้ยดูมันเดินนี่ โอ
ไม่ต้องไป้สงสารมันหรอก ถ้าเราตายไปตอนนี้จะเป็นหมานะระวังนะ
<laughs>
ไปสงสารมันเออเออ
อ๋อถ้าคิดอย่างนั้นใช่ไหม เออใช่ลืมไปเลย
ผมไปขโมยคลิปเสียงเข้ามา
อะไรที่ที่เสียงใคร
คลิปเสียงอยู่ใน TikTok
อ๋อ Spotify เหรอ
ไปแยกเอาเสียงเข้ามาแล้วพาใส่กัน
โอ้ทำกันได้เนาะไอ้พวกนี้มันเก่งเนาะ เออเออเออ
นี่ ไอ้คลิปอยู่ใน TikTok กัน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราเอา
แล้วมาทำทำมาทำใหม่
ใจเอามาทำ
อ๋อ นี่นี่ เหลืออีก อี พี หนึ่งเดี๋ยวต้องไปทำ อี พี สองต่อ
แล้ววันเมื่อวานนี้ไปนู่นเหรอ ไปดูพระเขียนป้ายเหรอ
ใช่ใช่ครับไปทุกวันเพราะว่าเดี๋ยว จะทำเป็นสัมภาษณ์ด้วยก็เห็นพัฒนาการของการเขียนภาพทุกวันองค์นั้นก็เก่งกันนะ
เก่ง
องค์นั้นเก่งกันนะเก่งเก่งเก่ง
คนเก่งๆเยอะในวัดนั่นนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาไม่ออกตัว
เนาะ เขาไม่ค่อยออกตัว
มีทุกรูปแบบอะ
เก่งทั้งเรื่องทั้งโลกเก่งทั้งทางธรรมด้วยนะเก่งจิตก็เก่ง
มีทางธรรมมีทางโลกหมดแหละ
ใช่ใช่
แต่ว่า เหมือนหลวงตาที่ได้ฟังอ่ะแหละมันจะเมาไม่เมากันแค่นั้นแหละเมาในธรรม ก็มี แม้แต่คนหาหน่อไม้ก็ยังเรียกให้มานั่งฟังธรรม
<laughs>
มันก็มีเมาในศีล
เออ ก็มี
เมาในศีลก็มี
ก็มี
มีอะไรก็ผิดไปหมดนะก็มี
วัดเราครบเครื่องแหละ
ครบ
ครบครบ ครบเครื่อง
ทุก ครบสูตร เสือสิงห์สิงแรดมีหมดนะ
เนาะมีหมด
มี
บางคนก็ยังติดในแบบโอ้ชอบอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีก็มีก็มีเยอะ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 
มี มีหลายอย่าง แต่ว่ามันไม่ได้ดูตัวเองไงทีเนี้ยถ้าย้อนมาดูตัวเองดิ ใครเป็นยังไงก็เรื่องของเขาเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเราก็เป็นของเราอย่างนี้
ใช่
เหมือนหลวงตาเทศน์ได้ฟังนั่นแหละ
ครับ
ถ้าทำตามครูบาอาจารย์ไปได้หมดทุกคนแหละ
สำคัญคือต้องคอยฟังครูบาอาจารย์ด้วยนะหูนึงเนาะ
หรือว่าตัวเองเก่งแล้ว อย่างนั้นส่วนมากไปหาสอนเขา
มันไหลไงไหลออก
หาสอนเขาตัวเองทำมีทำมีอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่มันทำเมาทำเบื่อทำเมาเหมือนท่านเทศได้ฟังนั่นแหละ
อืม อ๋อใช่ใช่
ทางที่ดีเราไม่ต้องไปสอนใครอ่ะสอนตัวเองดีที่สุด ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะความอยากจะไปสอนคนอื่นเขาอ่ะเราก็ไม่ไม่ไปดูตรงนั้นไม่ดูนะทีนี้ไปดูแต่คนอื่นทีนี้เห็นไหม ไม่ได้ดูตัวเอง
มันจะเป็นเพ่งเนาะเพ่งไปเพ่งโทษไปอย่างนี้นะ
ดูตัวเองปุ๊บก็ หมดแหละ
อืมอืม
นอกจากครูบาอาจารย์ให้คนนู้นเทศได้คนนี้เทศได้องค์นั้นเทศได้องค์นี้เทศได้นะนะได้
อืม
ถ้าหลวงตาไม่สั่งอย่าไปทำครูบาอาจารย์ไม่บอก
อืมอืมอืม
ไอ้ที่บอกให้ทำไม่ทำใช่ไหมไปทำแต่อย่างอื่น
ครับ
ทำที่หลวงตาไม่บอก ทำอย่างที่ครูบาอาจารย์ไม่บอก ดูดิ
เออ
แต่ผมพูดมันพูดตรงเกินไป คน
อ๋อบางบางคนก็ไม่คิดว่าเตือนนะเนาะ
อ่า
กลายเป็นคิดว่าตำหนิอย่างเงี้ยนะ
ไม่นั่นแหละ
อืม
ผมไม่ได้ตำหนินะ
เตือนกันเตือนกัน
ในใจผมไม่มีอะไรใครกับใครหรอกแต่ว่าผมพูดอย่างนี้ผมพูดไม่พอเขาหรอก
อืมอืม
แต่ใจก็ดีอยู่ เห็นหน้าตาอย่างนี้
ใช่ใจดีใจดีมากเลยแหละที่พาไปเดินป่าถือว่าใจดี
จริง
<laughs> โอ้ยแต่สนุกนะ ได้อีกรสชาติ
นี่ยังน้อยผมเดินเดินมากกว่านี้อีก นี่ยังน้อย ถ้าเดินกลางคืนยิ่งดี
อืม พ่อตรงที่พ่อไปสร้างกุฏิครูบาดลน่ะ ตรงนั้นก็ข้างหลังนั้นก็ สุดยอดเหมือนกันนะ ตึงเลยแหละตึงมือเลยแหละตรงนั้นน่ะ
ขนลุกหมดแล้วเดี๋ยวไป
ผมเดินแล้วตึงมากเลยอาสาธุไปแป๊บหนึ่งเพราะเดี๋ยวจะรีบกลับนะครับเดินครึ่งรอบ
ได้
<laughs> โดนแอบถ่ายใช่พี่ยุง กะ
บ่แกนกระเจ้า
จริงไหมไม่มีไม่มีให้ใช้แล้วนะ
มาหาป่องเอาเลยทิ้งไว้อ่ะจ้องอยู่
เอาจริงเหรอ
ยาวยาวยาว
แถวนี้อยู่ยากนะใจจิตไม่แข็งเดินไม่ได้นะ
เดี๋ยวอยู่อยู่และไอ้ป้องป้องแกล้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 งไม่ถูก แกล้งไว้
โอ้เขาโกรธกันอยู่นะอันนี้ไอ้คล้องอ่ะโกรธกันอยู่นะ
เออเวลาเวลาวันไงเออ
เออ อย่างปั่นนะอย่างปั่นนะ
ยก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 มือยกยกยกว่าผมมันก็
อย่างปั่นนะ
ก็มาพูดว่าอยากอยากจะลองภูมิอยากจะลอง
อะไร
ลองจิตตัวเอง
เดินไปดูใหม่นะ
อยากจะปั่นอยากปั่นนะครับ
อันนี้เปิดยังไง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
เปิดแล้ว
เดินไปดูใหม่นะที่ไหนล่ะ
เอาที่ไปเมื่อวาน
อ๋อฝายใช่ไหมฮะ
ไปดู
โอ้สนุกมากเลยมัน <laughs> โอ้โหมาราธอนมาก
ตรงก้อนหินนี่ตรงที่ว่าจะให้เอฟไปอยู่
จะให้เอฟไปอยู่ <laughs> ขอบคุณในความเมตตาของทุกคน เหมือนโดนแกล้งตั้งแต่พ่อแอวแล้ว
ไปอยู่สัก
กี่วันดีครับครูบาอ่ะครูบาบอกมาเลยผมไป
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ <laughs> สามวันก็พอมั้ง ยิ่งกลัวผีอยู่ โธ่ จิตใจไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นเด้อ มีแต่คนคอยแกล้งเราดูนะ ดูนะผมเนี่ย ไม่ได้เป็นที่เมตตานะเป็นที่ระบายอารมณ์ของครูบาอาจารย์ อย่างปั่นนะเราอะอย่างปั่นนะ
ก็บอกบอกผมว่าอะไรว่าบอกว่าถ้าจะลองลองจิต
อย่างปั่นนะ
ต้องลององค์นี้บอกแล้วไอ้ฟ้องก็บอกลองสภาวะตรงนี้ผมก็เลยลองมันคนแรกเลย
โอ้ยหลุดรั่วเลยมันบอกหลุดเลย
ดูที่
หลุดเลย
เขย่าเลยยกมือยกมือ ยกมือนมัสการเดินเดินเดินเลย ผมยังเล่าให้องค์ฟังเลยไอ้ไอ้ฟ้องนี่ต้องต้องกระตุกให้ขึ้นดูแล้วจิตมันจะหลุด
<laughs> อย่างปั่นนะ อาจารย์มันก็บอกมันหลุดอยู่นะ
เออ
มันหลุดอยู่
เนี่ยให้มันหลุดได้มาก
แต่มันก็ภาวนา
จะให้เออจะให้มันคนให้มัน
การมาภาวนาใช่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 
ก็มันมีคนพูดเองอ่ะถ้าอยากจะลองอยากจะลองดูจิตตัวเองต้องลองภูมิกับองค์นี้มันเอารูปผมไปโพสไง
อ๋อลองของโธ่
เราก็เลยลอง
เราอย่างปั่นอยู่แล้วด้วย
เราก็เลยลองลองกระตุก ลองกระตุกเราไม่ได้กระตุกอะไรแรงแล้วแกไม่คุยมัน
อ่าอ่าอ่า แต่ถือว่ามวยถูกคู่วะ
ยกมือ ยกมือแล้วก็
มวยถูกคู่
สมมติถ้าคุยคุยกับมันนะพูดตรงๆนะ ไอ้ป้องมันกวนตีน
ใช่ใช่ใช่มวยถูกคู่มวยถูกคู่
นะ
กวนตีนเงียบเขาเรียกว่าคนกวนตีนเงียบ
แค่เออถ้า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 เราไปเล่นมันเล่นกับมันปุ๊บ กวนตีนแล้วเอาแล้วมันจะเล่นเราก็เลย ยิงกวนตีนมันก่อน
อ่าอ่า อาจจะใจถึงแหละใจถึงเพิ่งได้แหละ
มัวแต่ มัวแต่คุยบาดเบิด
เออขอโทษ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  อย่างปั่นอะไรเนี่ย อย่างปั่นนะ
เริ่มมาแล้วเนี่ย
อ่า เต็มบาทแล้ว ผมยังไม่เต็มบาทเลยพ่อผมไม่เต็มบาท
เกินนะ
เป็นคนไม่เต็มบาท เกินเกินไม่เต็มบาทเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อวันนี้ มีเมนูพิเศษโอ้ไม่ได้ใส่บาตรมัวแต่คุยอะเนาะ My friend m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 igraine ปวดหัว นึกว่า my friend อันนี้ migraine migraine พูดไม่รู้เรื่องเอ้ยสวัสดีครับ เพื่อนไหนพี่สีเพื่อนไหนพี่สี Hello my friend นะชาวยุโรปโอ้อันนี้เนี่ยแต่งตัวแบบ สวยงามมามาใส่บาตรกัน เมื่อกี้เราคุยกับพ่อแอล พ่อแอลนะพ่อแอลพ่อแอล พ่อแอลนะครับ ก็สนุกนะไปเดินป่ากับพ่อแอ๋วเดี๋ยววันนี้น่าจะมี อี พี สองปล่อยออกมาให้ดูกันหนักกว่าเดิมอีก ไอ้ที่เป็นเป็นช่วงท้ายที่บอกว่าพ่อไม่ให้กินน้ำครับ แกโหดมากนะแต่ว่ามันมีเหตุผลของมันอยู่ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าทำไมพ่อแอ๋วเนี่ย ถึงห้ามให้เราไม่ต้องกินน้ำเวลาเดินป่านะครับ เพราะมันจะเป็นอันตรายบางอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเอ่อ ตอนที่สองเนี่ยมีบอก พ่อแอ๋วเก่งมากนะเรื่องเดินป่า แล้วเมื่อกี้ก็แอบคุยกับพ่อแอ๋วนะครับเรื่อง เรื่องป่าที่ในไลฟ์สดที่แล้วที่ผมเพิ่งลงไปที่ครูบาดลได้พาไปนะครับ พ่อแอ๋วบอกอืมสุดอะตรงนั้นก็สุดสุดเหมือนกันนะมันมีพลังงานบางอย่างนะผมก็ไม่รู้ว่าผมมีเซนส์หรือไม่มีเซนส์นะนะ แต่เราเดินเข้าไปเนี่ยเรารู้เลยครับอ๋อพี่จ๊อบสวัสดีครับพี่จ๊อบสวัสดีครับ เดินเข้าไปนี่เรารู้เลยว่า มันมันไม่ปกตินะครับเมื่อกี้พ่อแอ๋วก็บอกเหมือนกันนะว่ามันไม่ปกติ ป่าตรงนั้นนะครับ ก็ดูเดือดอยู่ผมพูดแล้วผมยังขนลุกอยู่เลย มันมันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะความรู้สึกตรงนั้นนะครับ อ่า แต่แค่รู้ว่ามันไม่ปกตินะอ่าก็เช้านี้ก็ผมก็มาบิณฑบาต นะแป๊บหนึ่งชั่วคราวชั่วคราวพอดีออกมาจากตลาดด้วย เพราะว่าจะซื้อ เอ่อ ซื้อวัตถุดิบนะไปทำ อาหารนะครับให้กับถวาย ท่านครูบาฉ่ายนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องกลับแล้ววันนี้มามาก็เลยขอถ่ายบิณฑบาตสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปศาลาสามหลังต่อ วันนี้ก็อาจจะมี อีกเพจหนึ่งก็เป็นเพจครูบาฉ่ายนะครับของน้องท็อปยุทธนาเนาะอาจจะไปก่อนอาจจะไลฟ์ก่อน อาจจะไลฟ์สดก่อนนะครับเพราะว่าผมอาจจะกลับไปช้าหน่อยแล้วก็มีมีเรื่องของกับข้าวใครติดตามใครอยากดู ก็ดูได้ครับดูได้เลยที่เพจของ ครูบาฉ่ายนะน่าจะไปเพราะเมื่อวานนี้น้องท็อปไป นะครับวันนี้น้องท็อปก็อาจจะไปอีกวันหนึ่ง ติดตามได้ ครูบาฉ่ายครับครูบาฉ่ายสั้นอ่าของผมก็มีอีกเพจหนึ่งนะครับครูบาฉ่าย คัมภีรปัญโยนะครับ
คือไมเกรนของ
อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็จะไมเกรนเฮ้ยไมเกรน
มาไซบ้าถามขึ้นมาไซบ้า
มาไซบ้านกินมาสตาร์ด <laughs> ออกอาละวาด
ผมคิดว่าคนเข้าวัดเนี่ย
ครับผม
คนเข้ามาใกล้ชิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์เนี่ย เป็นคนดีนะ
อืม
แต่ใจเขาจะดีหรือไม่ดีผมไม่รู้
เจตนาอาจจะดีแหละแต่ใจไม่รู้
อาใจไม่รู้
ไม่ใจไม่รู้ใจไม่รู้
เพราะว่าในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ร้อยพ่อพันแม่ทั้งนั้นนะ
โอ้โหมีทุกรูปแบบ
ใช่บ้าไม่เหมือนกัน
มีทุกรูปแบบ
แต่ขอให้บ้าดีพอ
อ๋อคำนี้เนาะคำนี้
บาง บางคนก็บ้าวาดรูปบางคนก็บ้าทำนู่นทำนี่
อ่าอ่าอ่า
คือเจตนาดี
เจตนาดี
เออบางคนก็บ้าเย็บรองเท้าบางคนก็บ้ากวาดลาน บางคนก็บ้า สร้างนู่นสร้างนี่สร้างกุฏิบ้าไปเหมือนกัน
บ้าไปเหมือนกันบ้าไปเหมือนกัน
นะ แต่สรุปแล้วคือบ้าดี
บ้าในความดี
แต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่มีแบบบ้าอคติ เที่ยวตำหนิติเตียนคนอื่น
ไม่ ไม่มี
แรกๆก็อาจจะมีพออยู่นานๆไปเริ่ม
อืม ดีขึ้น
เริ่มดีขึ้นเริ่มเห็นตัวตนเริ่มเห็นอัตตาตัว
ดีขึ้น
เริ่มละ เริ่มเอ่อสิ่งที่อยากได้ เพราะพระทุกรูป ก็ทำด้วยคนไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่า
ก็ยังเป็นคนอยู่นะพี่ก็ยังมีมีอารมณ์
เป็นคน
ต้องมีบ้างแหละ
กว่าจะมาเป็นพระได้กว่าใจจะเป็นพระได้กว่าจะสำรวมกายสำรวมใจนี่มันใช้เวลามากๆอืม
อ่าอ่า
อย่างไอ้สีเนี่ย สมัยก่อนนี่โอ้ยนี่ พระบิณฑบาตก็นั่งกินเหล้ากลางถนนเหมือนกัน เออก็ก็มันก็ชอบใครชอบมันเนาะ
เออ ตอนนั้นนะนะตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นนะตอนนั้น เขาเผลอเรียกหลวงเพื่อนด้วยนั่นนรกนรกไหมล่ะ หลวงเพื่อนนิมนต์กินเหล้าด้วยกันไหมเนี่ย
<laughs> กำลังเมากำลังเมา
เมาเลย
กำลังเมา
เมาแล้วสู้คนซะด้วยเนี่ย
<laughs>
เออ
ออกแนวออกแนวล้อเลียนไม่เลือกด้วย
ใช่ พอเรามาเริ่มรู้ว่าเอ้ยเวรกรรมมันมีจริงเว้ย
เออ อ่าพอเข้ามาสัมผัสนะ
พอเข้ามาสัมผัสว่ากรรมมันมีจริงพอเริ่มมา ปฏิบัติ ถึงแม้จะไม่ได้ดูลมอะไรมากมายหรอก มันก็เริ่ม มองเห็นความคิด
อืม
บางครั้งเราอยากได้ มันจะมีสองความคิดไง ไหนมึงบอกว่ามึงจะมาละกิเลสไง
อ่า
มึงไปอยากได้เขาทำไม
อ่า
เลยยุให้เพื่อนได้
เออ
รถสีเหลือง
<laughs> เออเออ
อยากได้เลยพอเห็นอุ้ยสวยอยากได้
ชอบเลยอยากได้อ่าอ่า
ชอบอยากได้ ทั้งๆที่มึงก็มี
อ่าอ่า
มึงยังอยากได้อีก
อ่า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 
นี่แหละคือกิเลส
อ่า
มานั่งนึกพี่นึกพี่นั่งนึกนะไม่ใช่ว่ามาชมตัวเองนะ
แต่มองเห็นแล้ว
มองเห็นมองเห็นมึงมึงไหนมึงบอกว่ามึงมาอยู่วัดแล้วมึงยังไม่อยากได้มึงจะสละกิเลสไงมึงจะลดละพวก
มองเห็นมองเห็นมองเห็น อืม
เอ่อ รักโลภโกรธหลงอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เริ่มเห็นเริ่มเห็นเริ่มเริ่ม ไม่รู้สิ คนบางทีมัน ไม่รักตัวเองก็มี
อืม
อย่างตลกหลายๆคน
ครับครับ
ทำไมมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ได้ไม่นานอ่ะไปเอาก่อนเอาก่อนพูดก่อนเลยได้เลยได้เลย ไปทำกับข้าว
บางคนมันไม่รักตัวเองก็มี
อืม
คือคิดไม่ได้เหมือนเหมือนพี่อ่ะพี่ไม่ใช่ว่าคนดีอะไรเนี่ย คือคนเลวคนหนึ่งอ่ะ ที่ไม่เคยเห็นตัวเอง ไม่เห็นความชั่วของตัวเองเห็นแต่ความชั่วของคนอื่น ตัวเองดีไปหมด
เออ
กูดี กูดีคนเดียวกูเก่งคนเดียวใครก็เก่งสู้กูไม่ได้
ไม่ตอบด้วยไม่ตอบด้วย เออ
มาทุกกับแม่อันนี้เพจมีเรื่องกับแสงเนาะอาศัยเกาะกระแสหน่อย
โอ้ย โอ้มัวตัวหมดตอนเนี้ย
แล้วก็เพจเอ่อพระสิ้นคิด
หลวงตาสิน
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่หลวงตาสินทรัพย์ชนะธรรมโม
อาทิตย์คิดหลวงตาสินทรัพย์จะ
พระสิ้นคิดนู่นเขาไม่ต้องไปพูดถึงกันแล้ว
นอนอยู่
ปรมาจารย์สิ้นคิดนี่เขาสุดๆอันนู้นเขา
เออ
อะไรนะฮะ อ๋อ วันๆก็
เออเข้าฟังไม่ได้เข้าฟังไม่ได้
วันๆก็เปิดแต่มาตราอะไรเขาก็ไม่รู้ มาตราเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองยี่สี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
อันนั้นสุคูณ
อืม
เราก็จำไม่ได้เนาะ
ก็นี่แม่แม่แม่จันครับ มาจากเอ่อ ฮัมบวกฮัมบวก ฮัมบวก
หำบวก
ฮัมไม่ใช่ฮัมบวก ฮัมบุก
ทำ
ถ้าคนไทยเรียกฮัมบุก
ทำบุก
แต่ถ้าเกิดเยอรมันเขาจะเรียกฮัมบวก
ทำ
เป็นเมืองเมืองหนึ่ง ของเยอรมัน
เยอรมัน
ทำไมพี่รู้อ่ะ พี่รู้หมดอ่ะบิลิเฟล โคโลนแพะบ้า
เออโคโลนี่ใช้ทาผิว
ไม่ใช่เป็นเมือง โคโลนโบคุม
โบคุ้ม
อ่าดอร์ทมุนด์
เฮ้ย ฟุตบอลทั้งนั้นเลยนี่คุณ
ใช่แต่พี่ก็ไปมา
คุณเอาไปด้วยอ๋อ
ไป เออไปมาเคยไปกับเอกพันธ์บริฤทธิ์เออบริฤทธิ์
ไปแต่เมืองฟุตบอล มันลืลึด อุ้ยเราไปเล่นมุกกัน
ก็ไปเล่น ไปเล่นให้พี่น้องชาวเอ่อชาวไทยที่นู่นได้ดู
เราต้อง Guten Morgen คนเยอรมัน
ใช่
Morgen Guten Morgen เรียนมาแค่นี้แหละภาษาเยอรมันอ่ะ
ครับ นั่นแหละ
Guten Morgen
Mountain อะไรนะ
Guten Mountain ไม่ใช่
ภูเขา Mountain คืออะไร
Guten Mountain
ภูเขาไม่เหรอ
Mountain ภูเขา
อ่า
Guten Morgen
อ่า
ผมเรียนมาแค่นี้ครับ
อ๋อนี่น้องเป็นคนคนฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งฝั่งนู้นนี่คือ
สปปลาวอ๋อโคราช
คนโคราช
อ๋อเอฟบอกสปปลาว
ไม่รู้
อ๋อข้างๆ อืมอ๋อแสดงแม่จันเจอแล้ว สวัสดีด้วยเออสวัสดีเออสวัสดีด้วยสิบนิ้วน้อยๆของเออเออ จะจะถามชื่อแม่ แม่ก็ไม่เคยเรียนพาเรียนสูงซะด้วย ชื่ออะไรนะ ฮะ
แบนแบน
ไบอัน ไบอัน
อัน
แบน
อันนี้ไม่ค่อยอ่านอันนี้พรวดพรวดพรวดไม่ค่อยอ่านอันนู้นไบอัน
แทงตลอดไม่เคยอั้นเลย งวดไหนงวดนั้นเลย
<laughs> แทงตลอด ก็ถือว่า ทราบซึมซับกับพระพุทธศาสนาเนาะ
ใช่ใช่
อ่า ทุกชาติทุกศาสนาก็อย่างที่บอกไม่มีศาสนาไหนสอนคนให้เป็นคนชั่วเนาะ
ไม่มีครับไม่มีมีแต่ให้เป็นคนดี
อ่าแล้วก็ธรรมะเนี่ยก็ไม่เคยให้โทษให้ร้าย ให้สิ่งที่ชั่วร้ายกับใครนะ ธรรมะก็มีประโยชน์ พอเราซึมซับกับหลวงตาเนี่ยเราจะได้รู้ เอ่อ หลวงตาท่านไม่ค่อยไม่ค่อยได้สอนจ้ำจี้จ้ำไชเราหรอก ท่านก็จะพูดกว้างๆ แล้วแต่ใครจะโดนหรือไม่โดนในหัวใจโดนทิ่มแทงใจอะไรเงี้ย หลวงตาไปรายการผมเกือบทุกวันเลยนะไปทุกวันเลยด้วย
เออแต่เมื่อวานนี้ดูอยู่เมื่อวานไม่ได้ไป
หกโมงเมื่อวานได้พูดท่านพูดดีมากก็มีบางครั้งบางทีเหนื่อย ไม่เคยเห็นหลวงตาพูดคำว่าเหนื่อยเลยนะ เพิ่งได้ยินครั้งสองครั้งแล้ว
ปีนี้นะปีนี้พูดสองครั้งแล้วถ้าอย่างนั้นนะ
ใช่ ใช่ ที่เหนื่อยเนี่ยแต่เหนื่อยแต่ก็ทำนะ เหนื่อยแต่ก็ทำก็มีบางครั้ง ก็จะให้ในเรดาร์โทรไป เอ่อโทรไปหาครูบาฉ่ายให้แทนนั่นแหละแสดงว่าท่านเหนื่อย
ใช่เต็มที่แล้วนะท่านรับแขกทั้งวัน
ก็มีอยู่ครั้งที่มาทิพย์ที่ไหนที่เรามาถึงกันก่อนที่อยู่ๆกาแฟไม่ได้ฉันด้วย นั่งเก้าอี้ไลฟ์เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีแม่จันมั้งได้ไลฟ์คนเดียวอ่ะ
เรากลับมาไม่ทัน
ถูก
เรากลับมาไม่ทันตอนนั้น
นั่นแหละ
ไม่เคยเบรกไม่เคยหยุดเลยนะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
ต่อ ท่านรู้ว่ามีคนรอนะท่านก็จะลง ไม่เนาะ
ไม่พัก
ไม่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 
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ บางทีแม่จันครับบางทีญาติธรรมเคยพูดกับผมเคยหลงทางด้วย วันนั้นจะบังเอิญผมไปทำเหล็กตั้งขาไม้มีญาติธรรมเขาจะออก เขาดันขับรถสวนขึ้นไปบ้านสามหลัง
แนวมือแมนนวลมากเลย
ผมบอกมาผิดทางพี่ต้องยูเทิร์นกลับแล้วแหละ จะจะกลับ เขาบอกกลัวมาไม่เจอหลวงตา อืมหาแล้ว เอฟ ซี เอฟ ซี
อ่าตรงนี้แล้วมีควัน
นี่ภพชาติที่แล้วผมว่าต้องเป็นอะไรกันแน่ๆเลยเนี่ย
สโมกไก่นะสโมกของไก่
ทุกวันเลย
ไก่ย่างเนี่ยเออมันเป็นริมไลท์สโมกไก่
อ่าให้ทุกวัน
เป็นควันหมอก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  อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับแล้ว พี่ตีขอโทษครับเดี๋ยวผมกลับแล้วขอโทษที
อาเชิญเชิญ
กลับไปทำกับข้าว ขอฝากซื้อกับข้าวไปทำให้ครูบาฉ่าย เออ อีกลิเบอร์ดูเนี่ยอีก
ในใจนี่มีแต่ครูบาฉ่ายไหม
เออไม่มีเราแล้วตอนนี้ที่เขาอยู่นะ
ไอเอฟเนี่ยมึงนี่ในใจมึงมีแต่ครูบาฉ่ายในใจผมไม่มีแต่ครูบาทุยนะจะบอกให้
เฮ้ยครูบาทุยนี่ไม่ได้อยู่ในใจนะ
มีแซะ
อยู่ในจิตวิญญาณ
มีแซะด้วย
อยู่ในจิตวิญญาณ แหมเล่นซะไปไม่ถูกเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรากลับก่อนครับพอดี ไปทำภารกิจต่อ วันนี้จะทำกับข้าวถวายครูบาฉ่ายครับ ทำกับข้าวถวายครูบาฉ่ายเพราะว่า เมื่อวานนี้ท่านพูดมาคำหนึ่ง ว่าท่านชอบฉันสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วพอดี ที่ร้านเนี่ยก็ขาย ที่ที่บ้านเปิดร้านอาหารเหนือนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบกลับแล้ว เพราะเดี๋ยวจะทำไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ศาลาสามหลังศาลาฉันนะครับจังหันเช้ากับครูบาฉ่าย เหมือนเดิมนะครับอันนี้น่าจะเป็น เป็นภารกิจที่จะทำประจำในช่วงนี้สักช่วงหนึ่ง แล้วเดี๋ยวดูกันต่อไปว่าผมจะไปไหนต่อเพราะว่า ตรงนั้นก็ มีคนทำหน้าที่ได้แล้วนะครับ โอเค อ๋อครูบาทุยใช่ ผม ล็อกนิ้วครูบาทุยไว้ก่อนดีกว่า ใช่ใช่ใช่ ถามว่าเราจะไปกันวันไหน กลัวไม่ได้เจอ เดี๋ยวกลับแล้วครับ น่เจอครูบาทุยแล้ว ถามว่าเราจะไปเลาะ อ๋อบอกว่าอยากไปเลาะ วันไหนดีครับครูบา เดี๋ยวกลับแล้ววันพฤหัสออกกลับวันพฤหัสแล้ว วันนี้วันอะไรวันอังคาร อืม
วันที่สิบ
พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ไหม ครูบาพาเลาะ เดี๋ยว
ตามเหตุการณ์ด้วยนะ
ตามเหตุการณ์ด้วยนะ ได้ได้ครับ ได้ครับ
หน้าก็ได้
ได้ครับเดี๋ยวพฤหัสจะกลับแล้ว อ่าตามเหตุการณ์ตามเหตุการณ์ เผื่อได้ล้ออีกช่วงนี้ นะชวนชวนกันไป ดูวัดในมุมที่กว้างขึ้นนะครับ นี่ครูบดล โอเค ปิดไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ ล้างเท้ายังครับพี่ ล้างแล้วเนาะ ล้างเท้าแล้วเนาะ ยัง <laughs> ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้เราไม่รู้ใครจะไปกล้าแกล้งพี่เอ๋เรา ไม่แล้วรองเท้าเขาตื้นด้วยนะเท้าก็เบอร์สิบเขาใส่รองเท้าเบอร์เจ็ด เขาลนเขาก็ฉลับไป โดนเต็มส้นเลย รองเท้าก็ป้องกันไม่ได้บางทีอ่ะ เขาบอกว่าต้องซื้อหวยได้โชค เอาแล้วเดี๋ยวเราเราปิดไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวรีบกลับวัดก่อน ไปทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ศาลาสามหลังเหมือนเดิมโอเคนะไปแล้วสวัสดีครับ